แก้วสามกษัตริย์ค่ะ แก้วสามกษัตริย์จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วสามกษัตริย์ประกอบไปด้วยแก้วขนเหล็ก แก้วกาบเงินกาบทอง และแก้วประกายรุ้งค่ะ เป็นแก้วที่นำมาขึ้นเรือนเป็นแหวนนะคะ เรือนเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนแข็งแรงนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ ท้องแหวนก็จะหนานิดนึงค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วที่ต่างตระกูลกันนะคะ มารวมตัวกันค่ะ มีแก้วขนเหล็ก ปูพื้นด้วยกาบเงินกาบทอง และมีกาบรุ้งนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อเรากลิ้งกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่ามีประกายสีรุ้งสะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะ ตรงมุมนี้นะคะ แก้วเม็ดนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากค่ะ เส้นขนเหล็กนะคะ เป็นเส้นที่ชัดเจน ขึ้นจากด้านล่างทะยานขึ้นด้านบนค่ะ และเมื่อกลิ้งกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่ามีประกายของรุ้งวิบวับออกมาให้เราเห็นค่ะ ในหลายๆมุมมองเลยนะคะ ถ้าเรากลิ้งกับแสงค่ะ พื้นแก้วนะคะ ถ้าเรามองลักษณะนี้จะเห็นว่าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีทองค่ะ ด้วยว่าเม็ดนี้นะคะ เขาปูพื้นด้วยกาบเงินและกาบทองค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีสีทองสะท้อนขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจน และมีสีเงินสะท้อนขึ้นมาให้เราเห็นเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วที่มีหลากหลายตระกูลรวมตัวกันอยู่ในเม็ดเดียวนะคะ เช่นเม็ดนี้นะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายรุ้งที่สวยงามชัดเจนเลยนะคะ แก้วเนื้อใสสวยและไร้ตำหนิค่ะ ใสมากๆเลยนะคะ มองลอดเข้าไปก็จะเห็นค่ะว่ามีมลทินแร่ที่ชัดเจนและสวยงาม อย่างเช่น แก้วประกายรุ้งที่อยู่ด้านในนะคะ เป็นแผ่นรุ้งที่สวยงามชัดเจน เห็นกาบทองที่อยู่ด้านล่างของแก้ว ส่องประกายขึ้นมาให้เห็นค่ะ และมีเส้นขนเหล็กที่สวยงามชัดเจนนะคะ เรียงร้อยรัดกันอยู่ในเม็ดค่ะ ถ้ามองมุมนี้เราจะเห็นนะคะว่าเส้นขนเหล็กเขาจะเฉียงนะคะ เป็นเส้นเฉียงๆสวยงามค่ะ มองโดยรวมแล้วนะคะ แหวนวงนี้ลงตัวด้วยตัวเรือนและขนาดเม็ดค่ะ ขนาดเม็ด 1.7 คูณ 2 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นกลมรีค่ะ แต่จะไม่รีมากนะคะ ก็จะออกแนวกลมนิดนึงค่ะ ออกรีนิดๆนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนวงนี้ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ